สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ
เอ๊ะ
ใส่ สร้อย <laughs> ใส่สร้อยเท้านะคะ
เอา
ข้างหลังประกายแก้วนะคะ ประกายแก้วนะคะ ก็ นู่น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 เห็นบอเห็นบอ นะคะ หางเขานะคะ ก็อักเสบนะคะ เป็นหนองนะคะอุ้ยหลุดเต็มเลย ชิดคือหลุดลายแท้ นะคะ น้องประกายแก้วนะคะ ตอนนี้นะคะ หางอักเสบเป็นหนองนะคะ ก็เลยนะคะ ต้องทำการล้างแผลนะคะ ดูความชิด ดูความพยายามของควานชิด สะบัดเต็มหัวเลย โอ้นะคะ หางหลุด หางหลุดเยอะมากนะคะ นี่ก็เป็นยา อันนี้ยาแก้เชื้อราแก้คันเนาะ แล้วก็ อันนี้เมตาดีน
เอ๊ะ
ล้างแผลนะคะ อาจจะมีซุบมีเสียงนะคะ แล้วก็ ใช้โซ่ข้างหลังนะคะ จะใช้แค่เฉพาะเวลาล้างแผลเนาะ ว่าดูอาการน้องประกายนะคะ นู่น จะเตะควานชิด นู่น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 สิเตะควานชิดนะคะ ก็จะล้างแผลทุกเช้าเย็นนะคะ แล้วก็บีบน้องออกนะคะ ก็ รอคุณหมอมาก่อนเนาะนะคะ ถ้าไม่หายนะคะ เดี๋ยวจะ พาไปพบคุณหมอนะคะ
อ๋อ
ดูพี่เฟิร์น พี่เฟิร์น พี่เฟิร์นบอกน้องหน่อยดิ อย่าดื้อ นะคะ เขาก็นะคะ คงจะเจ็บเนาะนะคะ อักเสบ ควานชิดเขาก็จะบีบน้องออก <laughs> ดูดูดู แล้วก็จะล้างแผลนะคะ ด้วยเมตาดีน ล้างแผลบอก อันนี้น่าจะเป็น ยาที่ ใช้บ่อยๆนะคะ อันนี้ รักษาแผลติดเชื้อ แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกนะคะ นี่ ใช้เป็นตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็คือ เหมือนเชื้อราคันเนาะ ตอนแรกที่เขาจะเป็นก็คือเขาตีหางนะคะ เห็นเขาตีหางบ่อยๆ ตีหางบ่อยๆนะคะ ควานชิดเขาก็เลยไปเช็คดูหาง พอไปดูนะคะ ทีนี้ก็เป็นหนองนะคะ
เอ๊ะ
ต้องล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ ควานชิดอย่าไปเหยียบโซ่จังสั่น เจ้าได้สิ เจ้าได้สิลอย <laughs> ดูนะคะ เขาไม่ให้ควานชิดจับเลย เจ็บนะคะ เจ็บ
ถอย
ประกาย นู่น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 จะเตะควานชิดนะคะ นู่นนู่น พุ่น บีบน้องควานชิดพยายามจะบีบน้อง <laughs> ประกายเอ้ย บีบน้องคือดึงหางออกนะ
ขวดออกมามันก็หลุดแล้ว
อย่าไปดึงหางแม่
ขูดขูด
หางหลุดเต็มเลยนะคะ
ขูดขูดจริง
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ยานี้นะคะ ยาม่วง เริ่มแห้งแล้วใช่ไหม ก็นะคะ ควานชิดบอกว่าเริ่มแห้งแล้ว เริ่มไม่มีหนอง เพราะว่าวันแรกเลยนะคะ ที่ควานชิดบีบออก โอ้ยน้องขวัญไม่อยากจะพูดเลยนะคะ เลือดออกนะคะ แล้วก็หนองเต็มเลยนะคะ วันนี้นะคะ พอมาบีบดูควานชิดบอกว่าเริ่มแห้งแล้ว ไม่ทายาขาวนี่บอก ทาสีขาวก่อนวะ สีขาวจะแก้คันนะคะ เชื้อราเนาะ เขาเคยเป็นแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คือหนัก น่าจะหนักหน่อยนะคะ
เต็มเลย
ฮะ นะคะ ก็จะทายา ปุกนี้เนาะ นี่นะคะ เป็นยาที่ สามัญประจำบ้านเลยนะคะ ช้างที่ โอ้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 ย โอ้นะคะ ขนาดเอาโซ่ไว้ พยาบาลเอาโซ่ไว้ ฤทธิ์แรงจริงๆนะคะ ประกายนี่ ทาเยอะๆเด้อควานชิด ทาให้โดนเนื้อน่ะ ทาสีขาวเสร็จแล้วก็จะทาสีเหลืองนะคะ ก็คือเมตาดีนเนาะ
ชมกันเลย
เบตาดีนหรือเมตาดีน อ่านผิดหรืออ่านถูก เบตาดีน
อ๋อ เดี๋ยว
อีกเทื่อเดียวประกายสู้ๆ อยากหายไหมล่ะ นั่นนั่นนั่นควานชิดระวังนะคะ นั่นนะ คันคัน คัน คัน
อ๋อ
เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วนะคะ นะคะ จะบีบหนองออกทุกวันนะคะ เริ่มแห้งแล้ว เขาหางสวยนะคะ ประกายเขาหางสวย แต่ว่า เราต้องนะคะ อนุรักษ์หางไว้นะคะ ดูแลหางเขาให้ดี ถ้าเราไม่ดูแลก็นะคะ ก็อาจจะนะ บางทีก็เปื่อย ตรงไหนที่เป็นแผลเปื่อยหางจะไม่ขึ้นอีกนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยมามามา
ทีนี้ก็จะปล่อย อันนี้คือยาสามัญประจำบ้านของเราเลยนะคะ นี่ คุณก็ใส่หลายในเด้อ แล้วก็ยาม่วงนะคะ ยาม่วง ควานชิดถึงขั้นล่ามโซ่เลย เพราะว่าเมื่อวานนี้จะเตะควานชิด วันนี้ก็จะเตะเหมือนกันนะคะ ฤทธิ์แรงจริงๆนะคะ ประกาย ถอดออก ทาเสร็จแล้วก็ถอดโซ่ออกนะคะ ดูใบเฟิร์น ใบเฟิร์นเขาก็ห่วงน้องนะคะ ดูมาแอบดูนะคะ พี่ใบเฟิร์นหางเขาดีนะคะ หางใบเฟิร์นจะไม่ค่อยหนาเหมือนหางประกายนะคะ หางประกายจะหนา เขาชอบไปตีนะคะ ตีนู่นตีดินตีนี่แล้วก็บางทีทำให้โคนหางนะคะ เป็นแผลแล้วก็เกิดการอักเสบแล้วก็ปวดนะคะ เราก็เห็นเขาตีบ่อยๆนะคะ เสร็จแล้วประกาย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องขวัญก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องประกายแก้วกับพี่ใบเฟิร์นช้างตกงานสองเชือกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ